หรือว่า EX ตัวใหม่ 2.5 ปีจะมาเป็นอาคาอินุ 2 ปีร่างจอมพล และหรือว่าอิโซจะยังไม่เข้าตามที่มี spoil หลุด โอเคครับผม ถามว่าผมเอาหลักฐานมาจากไหนนะครับ ก็อยู่ๆนะครับก็มีอีเวนต์ทหารเรือ Boss Battle เข้ามาครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเอาเข้ามาเพราะเขาไม่ได้คิดอีเวนต์ใหม่หรือเปล่าหรือว่า เตรียมตัวให้พบกับอีเวนต์ใหม่หรือเปล่านะครับผม หรือว่าเขาต้องการจะสื่อถึง EX ตัวละครใหม่ ผมก็ไม่ทราบอยู่ดีนะครับ ถ้าเกิดเขาต้องการจะสื่อถึง EX ใหม่เนี่ยก็น่าสนุกมากๆเลยใช่ไหมครับผม และยิ่งเป็นอาคาอินุ2ปีด้วยผมยิ่งชอบครับผม ผมชอบเขามากครับอาคาอินุร่าง2ปีผมชอบชุดนะ ชุดมันสวยครับผมมันเป็นชุดขาวๆอะไรที่ใส่ชุดขาวๆเนี่ยผมชอบครับแบบรุจิ CP0 เนี่ยคาคุ CP0 เนี่ยผมชอบนะพวกใส่ชุดขาวๆมันเท่ดีนะดูสะอาดสะอาดนะครับ ดูเท่นะดูโหดนะ แล้วก็มีตู้นะครับผม มีตู้เป็นตู้ step ของเจ้าทหารเรือเข้ามาครับผมเอาอยู่ไหนวะ นี่ครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ครับ รวมๆแล้วนะครับ ในตู้นี้นะครับต้องใช้เพชรทั้งหมด 120 เพชรนะครับผม ก็ step แรกครับใช้ 10 เพชรครับได้ boost 1มา 25 อันอย่างละ 25 step 2 ใช้ 30 เพชรการันตี 4 ดาว 1 ตัว และหัวกะโหลก boost 1 5 อัน step ที่ 3 ครับใช้ 30 เพชรเหมือนกันครับ ได้ boost 2 3 อัน 20 20 อันครับผมของ 3 สาย ส่วน step สุดท้ายครับผม ใช้ 50 เพชรเต็ม ได้หัวกะโหลกของ boost 2 3 อันนะครับ แล้วก็การันตีตัวหน้าตู้ตัว pick up ด้วยอย่างเช่นเอสมารินเอสมาอาคีโมเรียมารินฟอร์ดเซนโงคุเนี่ยครับสามตัวเนี้ยการันตีครับผม แต่ไม่รู้จะออกเป็นตัวอะไร ส่วน step สุดท้ายมันดีมากครับผม ฟรีแถมได้ boost 2หรือว่า boost 3ก็ไม่รู้ครับ15อันน่าจะเป็น boost 3นะครับ คือโคตรดีครับผม แต่ว่าผมจะไม่สุ่มนะ เพราะผมไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องเอาตัวละครพวกนี้มาเล่นนะครับผม โอเค แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวละครพวกนี้นะครับ แบบอยากได้เซนโงคุ อยากได้โมเรียมารินฟอร์ดหรืออยากได้เอสคู่มาโก้มาเล่นเนี่ย ก็มาเปิดได้ครับผม 120 เพชรก็เล็กๆเองนะ หรือว่าจะไปรี ID ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะ 120 เพชรเนี่ยนะครับผม ก็แล้วก็ถามว่าทำไมอีโซจะยังไม่มานะครับ เพราะเหรียญครับผม เหรียญใหม่ที่มาครับเป็นเหรียญของ Flower Vista ครับผมและก็อิโซนะครับผมสงครามสุดยอดอิโซนะครับ แต่ว่าวงเล็บสงครามสุดยอด ถ้าอิโซจะมาอิโซจะมาเป็นร่างวาโนคุนิหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดไปที่หน้า spoil กันเลย ตอนนี้เรามาอยู่กันในหน้าหลัก spoil ของเรากันแล้วนะครับ ขอบคุณรูปจากช่องซิปประภาสด้วยนะครับผม โอเค Spoil พวกนี้ครับหลุดออกมาจาก Discord นะครับผมซึ่งหลายคนก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะ ใครที่ตามข่าวสารของ One Piece Bounty Rush อยู่นะครับ อะไรที่แม่งหลุดออกมาจาก Discord เนี่ย คือเชื่อถือได้ 100%ครับผม เพราะที่ผมทำคลิป spoil หลุดกราฟหนุ่มหนวดขาวหนุ่มจะมาแม่งก็มาแล้ว บุ๊กวาโนะจะมามันก็มาแล้วโรบินไอ้นี่โรบินวาโนะแม่งก็มาแล้วอินุอาราชิเนโกะโมมุชิแม่งก็มาแล้ว และหลุดจาก Discord เหมือนกัน ซึ่ง Discord เนี่ยเชื่อถือได้ 100%มาเรื่องของวาโนะชุดที่ 1 เขาจะจัดมาเป็นจำพวก 4 ภาคนะครับผมมีภาควาโนะพังอาศาส WCI แล้วก็ Navy ทหารเรือ มาอยู่ที่วาโนะชุดแรกครับผมวาโนะเนี่ย เขาบอกว่ามีอิโซครับผมอิโซเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยที่แม่งมาเป็นเหรียญนะครับผมแต่มันวงเล็บว่าสงครามสุดยอด ซึ่งอิโซเนี่ยมันมี 2 ชุดในเนื้อเรื่องนะครับ ก็คือมีชุดในวาโนะก็คือชุดตอนที่เขาติดตามโอเด้งเมื่อ 20 ปีที่แล้วก็คือที่เขาใส่เป็นชุด กิโมโนนะครับผมไม่ใช่ดิยูกิตะนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นเสื้อคลุมนะครับผม กับชุดที่เขาใส่เป็น กิโมโนสีชมพูนะครับผมที่มารินฟอร์ดนะ ก็อันนั้นมาวงเรียกว่ามารินฟอร์ดนะครับผมเขาอาจจะเข้ามาเป็นแบบ ชุดเมื่อ 20 ปีที่แล้วก็ได้นะครับผมคันจูโร่ครับผู้ที่ถูกเฉลยมาในมังงะเมื่อหลายหลายครั้ง นานมากๆแล้วนะเฉลยมาในมังงะนานมากๆแล้วนะว่าเขาเป็นผู้ทรยศต่อตระกูลโคซุกิแต่ในอนิเมะเพิ่งจะเปิดเผยมาประมาณเดือนที่แล้วนะครับผมและ เลลี่หนุ่มเลลี่หนุ่มเนี่ยทุกคนรอคอยอย่างแน่นอนแต่ผมไม่ได้รอคอยนะคือแม่งมากูก็เปิดแม่งไม่มากูก็ไม่เปิด <laughs> แต่ว่าเลลี่หนุ่มอะเข้าก็ได้มันก็เท่ดีอะแต่ผมไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นอะ เลลี่หนุ่มนะครับใครที่รอเลลี่หนุ่มมาก็ กำลังจะมาแล้วนะครับผมโมพังอาศาสครับโมเนตผมก็ไม่ได้สนใจโมเนตอะไรขนาดนั้นนะแต่รู้สึกว่ามันเก่งนะในเนื้อเรื่องเนี่ย ในเนื้อเรื่องพังอาศาสเนี่ยมันเป็นผู้หญิงที่ผมสีเขียว แล้วก็ มีแขนเป็นปีกนก <coughs> และมีเท้าเป็นเท้าของนก นะครับผม WCI หรือว่าย่อมาจาก Whole Cake Island นะครับ น่าจะย่อมาจากแบบนี้ เป็นบุ๊กโฮเค้กนามิโฮเค้กนะครับผม แล้วก็พุดดิ้ง แต่ว่านามิเนี่ยเขาเขียนว่า forgot to mention it in the past ในอดีตเหรอ ไม่รู้ดิ แต่พุดดิ้งเนี่ย ลูกสาวบิ๊กมัมซึ่ง ถูกวางแผนให้แต่งงานกับซันจิคุง ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสกง skill อะไรจะเป็นยังไงนะครับ ต่อมาครับเนวี่เป็นโคบี้ทั้งสองร่างเลยครับ เป็น Post Time Skip กับ Sergeant Koby Sergeant Koby น่าจะเป็นโคบี้ร่างนาวาเอกโคบี้ส่วน Post Time Skip แน่นอนครับเป็นโคบี้ละก่อน 2 ปีโคบี้สงครามสุดยอดนะครับผม ก็คือโคบี้มารินฟอร์ดก่อน 2 ปีนะครับผมโอเค ก็คือตอนนั้นยังยศต่ำยังคู่กับไอ้เจ้าเฮลเมปโป้ขี้เกลือขี้ไก่อยู่เลยนะครับผม โอเค ก็ต่อมาครับผมเป็น spoil อีกแล้วนะครับผม These character are all close to ready for release 90% ตัวละครเหล่านี้นะครับก็คือใกล้ที่จะถูกปล่อย ใกล้ที่จะพร้อมปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสร็จไปแล้ว 90%มีโดฟามิงโกหนุ่มครับผม มีเบบี้ไฟมีชูก้า มีซินยอพิง คือไอ้3ตัวบนเนี่ย ไอ้ดอฟฟี่หนุ่มเบบี้ไฟ ชูก้าเนี่ย หลายช่องที่ทำ spoil เขาพูดกันไปบ่อยมาก และเหมือนผมก็เคยพูดไปในคลิปบางครั้ง ซึ่งแต่ไม่ได้พูดถึงซินยอพิงใครที่รอใครที่เป็นแฟนคลับน้องซินยอพิงเนี่ยก็ ตั้งตารอเตรียมเพชรกันได้เลยครับผมเขากำลังจะมาแล้ว 90% แล้วก็ที่ครับผมที่เขากำลังจะเสร็จนะเขาเกือบจะถูกปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อย ผมคิดว่าน่าจะแบบเดือนตุลานะไอ้แก๊งเดโรซ่าเดือนตุลาครับผมหลังจากที่ ตัวละคร EX 2.5 ออกไปน่าจะเป็นตัวพวกนี้นะครับผมซินยอพิงเนี่ยเท้าความหน่อยถ้าใครดูไม่ถึงหรือไม่รู้จักผมจะเล่าให้ฟัง หรือถ้าใครดูยังไม่ถึงแต่ไม่อยากโดน spoil ข้ามตรงนี้ไปนะครับผมแล้วไปดูตอนอื่น ซินยอพิงนะครับเขาเป็น หนึ่งในครอบครัวโดฟามิงโกนะครับครอบครัวดองกี้โฮเต้นะครับผมหนึ่งในผู้บริหารสูงสุดนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบดูดีดูงามมากใส่ทรงใส่สูทเป็นสุภาพบุรุษตัวจริง หลังจากที่เขาได้เสียศรีภรรยาสุดที่รักของเขาไปนะครับผมเพราะว่าเกิดอะไรสักอย่างอุบัติเหตุมั้งจำไม่ได้ผมจำไม่ได้แน่ชัดจริงๆครับผมผมเคยดูผ่านๆมาแล้วเอ้ยผมดูมาแล้วนะผมเคยดูถึงตอนของเขาแล้วแต่ตอนนี้ผมดูผ่านมาประมาณปีนึงแล้วผมก็เลยจำไม่ได้ลืมนะครับผมแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับเขากับศรีภรรยาเนี่ยคือแม่งโคตรเศร้าเลยครับผม คือศรีภรรยาของเขาเนี่ย ป่วยและตกอยู่ในสภาพผักสภาพผักคืออะไรสภาพผักคือคนที่ ยังมีชีวิตแต่ไม่รู้สึกตัวนะครับผม ก็คือ เมื่อก่อนเขาเป็นคนที่แบบโอ้โหสุภาพเรียบร้อยมากครับผมตัวผอมเพรียวโคตรหล่อโคตรเท่จระเข้ฟาดหางกันเลยทีเดียวหลังจากที่ศรีภรรยาเป็นแบบนั้นเขาเศร้าโศกมาก แล้วก็ ลูกเขาตายห่ามั้งไม่รู้ทำไมจำไม่ได้ครับผม แล้วเขาก็เลยแต่งตัวเป็นเด็ก ให้ศรีภรรยาเขาดูในสภาพผักครับทำให้ศรีภรรยาเขายิ้มออกได้ครับผมจนถึงปัจจุบันเขาได้อ้วนพุ้ยแล้วก็ยังใส่ชุดเด็กอยู่นะครับผมเป็นแบบคาบจุกนมจุดนมด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดใครเพิ่งจะเข้าสู่ภาคเดโรซ่าเพิ่งดูถึงภาคเดโรซ่าแล้วไปเห็นซินยอพิงทำตัวทุเรศทุลังอ้วนตุ้ยมีผู้หญิงเกาะ คาบไอ้นี่คาบจุกนมเด็กเนี่ย ก็ให้ ข้ามไปดูถึงตอนประวัติเขากับศรีภรรยาเขาแล้วคุณจะรู้เลยนะครับว่า ที่เขาทำแบบนั้นเพราะอะไรนะครับผมจากสุภาพบุรุษหล่อๆแม่งกลายเป็นคนแบบนั้นไปได้เอาดิ เหมือนเป็นโรคจิตไปเลยอะ โอเคซินยอพิงก็กำลังจะมาครับผมซึ่ง สี่ตัวนี้เดี๋ยวผมขอมาแบบวิเคราะห์นิดนึงโดฟามิงโกผมคิดว่าน่าจะมาเป็นสายหมัดได้แล้วเนาะดอฟฟี่นายน่าจะมาเป็นสายหมัดได้แล้วแหละเพราะว่าฉันรอนายมานานแล้วดอฟฟี่เนี่ยไม่หมัดแดงก็หมัดเขียวว่ะทุกคนมันไม่น่าจะเป็นสายวิ่งกับสายโล่ได้นะครับผม น่าจะเป็นหมัดแดงไม่ก็หมัดเขียวนะครับผม เบบี้ไฟครับแน่นอนครับผมคิดว่าน่าจะเป็นวิ่งแดงนะครับผมวิ่งสีแดงนะครับผม ไม่ก็วิ่งสีเขียวนะส่วนชูก้าเนี่ยผม ลังเลเหมือนกันเว้ย อาจจะมาเป็นวิ่งสีน้ำเงินเหมือนเหมือนมิสโกลเด้นวีคนะครับผมหรือว่าอาจจะมาเป็นสายโล่เลยก็ได้นะไม่แน่ใจครับผมอาจจะพีคเลยนะ ซินยอพิงเนี่ย ไม่สายโล่ก็สายวิ่งวะไม่น่าจะใช่สายหมัดนะครับสำหรับเจ้าซินยอพิงนะ ถ้าให้ผมเดาสีเหรอผมว่าเขาน่าจะมาเป็นสีแดงไม่ก็สีเขียวนะครับ ต่อไปครับ อีก2ตัวแห่งวาโนคุนิสุดแข็งแกร่งแจ็คกับควีนจะมาในเดือนกันยายนช่องพี่สิบประภาสเคยทำเอาไว้ว่าเขาจะมาในเดือนกันยายนน่าจะมาจริงๆแหละ นะครับผมเขามาเขาเสร็จไปแล้ว 90% เขาก็น่าจะเตรียมปล่อยแล้วแหละนะครับผมแจ็คกับควีนแจ็คเนี่ยน่าจะเป็นโล่แดงนะครับส่วนควีนน่าจะเป็นโล่เขียวนะครับผมโอเคอาจจะประมาณนี้นะเซนโทมารุกับ จอมพลอาคาอินุนี่ครับนี่เป็นหนึ่งประเด็นครับ เป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่ผมบอกว่าอาคาอินุอาจจะมาเป็น EX 2.5 เพราะมันเตรียมปล่อยเต็มที่แล้วอ่ะมันเสร็จไปแล้ว 90% อ่ะมันขาดอีก 10% มันก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วอ่ะซึ่ง ภายในเวลาไม่กี่อาทิตย์เนี่ย 2-3 อาทิตย์เนี่ย กำหนดเวลา ที่ EX 2.5 จะเข้าคือวันที่ 26 สิงหา ซึ่งอันนี้ทางเกมไม่ได้บอกแต่ว่าผมคาดการเอาไว้ว่าจะประมาณวันที่ 26 นะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ 26กันแหละเจอกันแน่ครับผม EX 2.5 ซึ่งภายในเวลาช่วงนี้ครับ 2-3 อาทิตย์นี้นะครับเขาอาจจะผลิตอาคาอินุ ออกมาให้เร็วที่สุดนะครับผมเพื่อให้เสร็จครบ 10% สุดท้ายนะครับผมเพื่อเตรียมปล่อยเป็น EX 2.5 ถามว่าทำไมอยู่ดีๆก็เอาอีเวนต์มารินฟอร์ดเข้ามาถามว่าเขาต้องการสื่ออะไรเขาต้องการสื่อว่าตัวละครใหม่จะต้องเป็นทหารเรือ และซึ่งทหารเรือผมคิดว่าอาทิตย์หน้าเราอาจจะได้เจอโคบี้ร่างใหม่ไม่รู้ว่าจะเป็นร่างนาวาเอกหรือจะเป็นร่างที่เป็นทหารเรือฝึกหัดผมก็ไม่รู้แต่ ถ้าเกิดอีเวนต์ทหารเรือมาแบบนี้ ภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละเจอตู้สเต็ปโคบี้แน่นอนครับผมเพราะมี spoil มาว่าโคบี้จะมานะ ต่อมาครับเซนโทมารุก็น่าสนใจครับผมเป็นชายที่ปากแข็งที่สุดแต่เขาชอบพูดออกมาแต่ความจริงนะครับผมเซนโทมารุ น่าจะมาเป็นสายโล่ไม่ก็สายหมัดนะครับผม สีแดงนะครับผม ส่วนอาไคนุเนี่ยผมมองไว้ประมาณปีหนึ่งแล้วว่ามันต้องมาเป็นโล่เขียวครับผม ถามว่าทำไมโล่เขียวผมอยากให้มันเป็นเหมือนตาเหี่ยว damage ก็พอประมาณไม่ได้แรงมากหรือว่าอาจจะแรงมากๆนะครับผมแต่ว่าถึกเน้นถึกนะครับผมถึกแรงน่าจะเท่กว่านะครับผมเป็นโล่เขียวไปเลย โอเค หรือว่าจะเป็นโล่แดง แต่ว่าร่างเก่ามันเป็นหมัดแดงแล้วไง ซึ่งอาคาอินุจะไปเป็นสีฟ้าก็ไม่น่าจะไหวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะแพ้นะครับผมแพ้โรเจอร์โอเด้งนะ ซึ่งต้องเป็นสีเขียวให้มันเสมอกันนะครับผม ไวเปอร์กับจินเบ time skip ก็คือจินเบ TS หลายคนบอกว่าอยากให้จินเบมีเวอร์ชัน2 ซึ่งผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องจินเบอะจินเบแม่งจะมีแม่งก็มีก็ได้นะ คือผมไม่ได้ชอบไงตัวเนี้ย แต่มันก็เก่งนะ ในอนิเมะล่าสุดร่างโอนิงาชิมะของจินเบแม่ง โพส skill ออกมาแล้วครับผมในเจ้าอนิเมะนะครับผมคือเขาโคตรเท่เขาทำลายเรือของกลุ่มร้อยอสูรน่ะพัง 3-4 ลำอ่ะ เป็นหมัดกระสุนปืนน้ำของเขาครับผมโคตรเท่เลยนะครับ แล้วก็ไวเปอร์ครับผมไวเปอร์เนี่ยก็มี spoil มาประมาณต้นปีนะครับผมตั้งแต่ต้นปีแล้วนะแต่ว่ามันก็ไม่มาสักทีนะครับผมโอเค ก็ใกล้ใกล้แล้วแหละ 90%แล้ว2ตัวนี้ 90%แล้วใครที่ชอบจินเบเนี่ยใครอยากให้จินเบมี time skip มีร่าง2เนี่ยก็ เตรียมดองเพชรรอได้เลยครับผม 90%พร้อมปล่อยแล้วผมคิดว่าภายในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละก็อาจจะได้เจอแล้วนะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ไปดู spoil อีก spoil หนึ่ง Little Development การผลิตประมาณ 10%ถึง 20% เวอร์โก้ครับผมตัวแรกเลยเดี๋ยวผมขอคาดการณ์ก่อนจินเบ time skip เนี่ย น่าจะมาเป็นสาย โล่เขียวนะครับผมไม่ก็โล่แดงนะครับผมแต่ผมว่าน่าจะเป็นโล่เขียว ส่วนไวเปอร์น่าจะเป็นวิ่งแดงนะครับผมไม่ก็หมัดแดงนะ โอเคเนี่ยครับผมต่อมาครับหลายคนร้องไห้ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ร้องไห้อยู่ในจิตใจ เสร็จไปแล้ว 10-20% เวอร์โก้ครับผม1ตัวเวอร์โก้ครับผมไม่ได้ใส่ใจ แล้วก็ดากอนไคโด ชิบหายดากอนไคโด 10-20% เสร็จเองนะครับผมซึ่ง 10-20 เนี่ยแม่งได้แค่ประมาณ นิดเดียวเองนะครับผมซึ่งถ้าจะรีบผลิตให้ทัน EX 2.5 ผมว่าดากอนไคโดผมว่ายังไม่ทันแน่นอน นะครับผมเอ้า โอเค เบอร์เจสชิลิวใครที่เป็นแฟนคลับกลุ่มโจรสลัดหนวดดำ ก็ตั้งตารอต่อไปหรือว่านั่งน้ำตาซึมกันต่อไปเพราะ 10-20% เองนะชิริวกับเบอร์เจสเนี่ยผมคิดว่าถ้าชิริวกับเบอร์เจสมาก็เข้าใกล้หนวดดำร่างสี่จักรพรรดิแล้วแหละนะครับผมแล้วก็ล่าสุดนะครับชิริวได้เปิดเผยผลปีศาจผลใหม่ของเขามาแล้วนะครับเพิ่งจะกินหลัง time skip ครับคือผลล่องหนนะครับผมของอับซาลอม คือเขาได้ทำการฆ่าอับซาลอมนะครับผม ก็เป็นตอนที่โมเลียมบุกเข้าไปที่เมืองของหนวดดำนะครับเป็นช่วงหลัง2ปีนะก็ได้เห็นว่าชิริวนั้นมีผลปีศาจล่องหนทำให้โมเลียเสียใจมากครับผม ส่วนเบอร์เจสเนี่ยก็ เป็นน่าจะเป็น skill แบบในเดโรซ่ามั้งโอเค ต่อไปข้างล่างเนี่ยก็เป็นตัวฮาฮาโจ๊กโจ๊กทั้งนั้นเลยครับผมเป็นชอปเปอร์แมสชอปเปอร์หน้ากากลูฟี่แอฟเฟิลฟ็อกซี่ วาโนแฟรงกี้วาโนอูโซบเลดสู่ซันจิจินเบฟิตแมนเลดสู่ซันจิเนี่ยหลายคนก็ชอบนะ หลายคนลอยคอรอคอยนะสำหรับเจ้า Raid Suit ซันจิเนี่ย แต่ว่าผมเฉยๆอ่ะ ก็ ใครที่จะรอซันจิร่าง Raid Suit เนี่ยก็ 10-20%อ่ะ โอเค ก็น่าจะประมาณปีหน้าเลยมั้ง <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค จินเบฟิตแมน จินเบมนุษย์เงือก ก็ยังไม่มาเหมือนกัน ซึ่ง อะไรวะเนี่ย โอเค ตัวละครที่กำลังจะมา คือผมเนี่ย ไอตัวละครที่มันบอกว่าเสร็จไปแล้ว 90% เนี่ย ผมว่านะครับ กว่าจะปล่อยพวกมันออกมาครบทุกตัวเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 5-6 เดือนกันเลยนะครับผมไอ้ 90% พวกเนี้ย ไม่ว่าจะเป็นโดฟี่หนุ่มเบบี้ไฟชูก้าซินยอพิงแจ็คควีนเซนโทมารุฟีดแอดมิรัล ไวเปอร์จินเบผมคิดว่ากว่าที่เขาจะปล่อยทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวนี้ครับผม กว่าเขาจะปล่อยมาหมดนี่ก็น่าจะประมาณ 5-6 เดือนนะครับ ถามว่าทำไมเพราะว่า นี่ครับผม จำได้ไหมเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วมันได้มี spoil ออกมาจาก Discord นะครับผมว่า ตัวละครเหล่านี้เสร็จไปแล้ว 90% มีวาโนะบุ๊กเพิ่งจะปล่อยมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผม โอ้โห คือแม่ง กว่าแม่งจะปล่อยและแม่ง spoil มาประมาณ 5-6 เดือนแล้วอะ วาโนะบุ๊กครับผมเพิ่งจะปล่อยมาเดือนที่แล้ว พังแฟรงกี้โชกุนปล่อยมาเดือน หลังจากที่กราฟหนุ่มกับโลหนวดขาวหนุ่มออกไปนะครับ ก็ พังแฟรงกี้ก็คือเจ้าแฟรงกี้โชกุน เข้ามายังกราฟยังไวเบียบนะครับผมก็คือ2ตัวนี้ก็คือหลังจากที่ spoil หลุดออกมานะครับไม่กี่วันแม่งก็เข้าเลยนะครับผมจินเบ time skip เนี่ยแม่งก็คือแบบแม่งมี spoil มาตั้งแต่ต้นปีจนตอนเนี้ยมันมี spoil ใหม่ออกมาก็ยังมีเป็นจินเบ time skip ก็จินเบ time skip ใกล้แล้วนะครับผมใกล้เต็มที่แล้วนะซึ่งไอ้ 10-20% เนี่ยอาจจะประมาณกลางปีหน้าไม่ก็ปลายปีหน้าเลยนะถ้าเกิดแม่ง ไม่ได้อัพตัวละครใหม่ทุกอาทิตย์แบบเนี้ย แล้วก็หลัง2ปีมาเนี่ยตัวละครใหม่เขาไม่ได้อัพทุกอาทิตย์นะ2อาทิตย์อัพครั้งหนึ่งมั้งหรือบางเดือนก็ไม่ได้มีตัวละครใหม่เข้ามาเลยซึ่งมันทำให้การ ปลดปล่อยตัวละครใหม่มันล่าช้าครับผมทำให้แบบ พวกเสร็จไปแล้วเกือบจะปล่อยเนี่ยก็เลยใช้เวลาประมาณ 5-6 เดือนนะครับผม แล้วก็ นี่ครับผม ใครที่เป็นแฟนคลับไวเปอร์นะครับผมไม่ต้องกลัวครับผมนี่มันมีอยู่ในเซตที่กำลังจะปลดปล่อยออกมาซึ่งเซตนี้นะครับผมมันปล่อยออกมาแล้วครบทุกตัวแล้วยกเว้นไวเปอร์มีเดโรซาอุซบก็อตอุซบครับมาตัวแรกเลยนำทีมมานะครับผมโดยก็อตอุซบ ต่อมาแครอทครับไกมอนโคอาล่าไววีวีปินเซต4ตัวนี้5ตัวนี้เข้ามาหมดแล้วยกเว้นไวเปอร์ครับไวเปอร์คือเสร็จไปแล้ว 90% ซึ่งน่าจะมาเป็นตู้ step นะครับผมแล้วก็ ใครที่จำได้บ้างนะครับผม ใครที่เป็นแฟนคลับดราก้อนไคโดแบบผม ไม่ต้องตกใจครับผม ไม่ต้องกลัว อาจจะมีโอกาสแบบ Bandai แบบพลิกพลาด พลิกล็อกพลิกเกม หรือว่ายังไงต่างๆนานานะครับผม ถามว่าทำไมอะเหรอ คุณจำเมื่อต้นปีที่แล้วได้ปะ ไม่ใช่ต้นปีนี้เมื่อต้นปีได้ปะคือต้นปีมันมี spoil ออกมาชิ้นนี้ก็คือ very small character model these are the character that are 0ถึง1% done and some have been 0ถึง1% for some time. Bandai is most likely not working on them for the near future. Therefore I wouldn't worry too much about them as of now. มันแปลว่าอะไร นี่คือโมเดลของตัวละครที่มีโอกาสน้อยมากเพิ่งจะเสร็จไปนิดเดียวเอง นะครับ มีโอกาสแค่0ถึง1%เองนะครับที่เสร็จนะครับ หรือว่าบางตัวมีโอกาส0ถึง1%ที่ Bandai จะทำออกมา และหรือว่าบางตัวนั้น Bandai อาจจะไม่ได้ทำเขาออกมาเลยนะครับผม หรือว่า Bandai อาจจะไม่ทำออกมาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผม ก็มีอาไคนุ Fleet Admiral อาไคนุร่าง 2 ปี จำได้ไหมอาไคนุ2 ปี เคยมี spoil บอกว่าอาไคนุ2 ปี Bandai อาจจะไม่ทำอาไคนุ2 ปีออกมาตอนนั้นผมก็จิตตกนิดๆนะครับผม แล้วก็มีดราก้อนไคโดด้วย แต่ว่าที่ Discord นี้บอกออกมาก็คือ Bandai อาจจะไม่ได้ทำตัวละครพวกนี้ออกมามี อินุอาราชิเนโกมามุชิด้วย ซึ่งสองตัวเนี้ย แม่งเข้ามาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับผม ตั้งแต่ spoil ที่หลุดมาเดือน 2 เดือนแม่งก็เข้ามาเลยนะครับ ซึ่ง แล้วก็ ที่เขาบอกว่าอาจจะไม่ได้ทำตัวพวกนี้ออกมา มีอาไคนุด้วย และล่าสุด spoil ล่าสุดนะครับผม spoil ล่าสุดอาไคนุเสร็จไปแล้ว 90% ซึ่ง อาจจะเป็นไปได้นะครับว่า ดราก้อนไคโด ดราก้อนไคโดที่เขาบอกว่า 10-20% อาจจะมาเป็น EX 3 ปี หรือว่า อาไคนุอาจจะมาเป็น Legend เดือนอื่นๆ แต่ว่าดราก้อนไคโดก็ยังคงมาเป็น EX 2.5 อยู่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ อาจจะมีพลิกล็อกไงก็แบบตอนนั้นเมื่อต้นเดือนอ่ะเขายังบอกเลยว่า มีโอกาสแค่0ถึง1%เอง หรือว่า Bandai อาจจะไม่ทำตัวละครเหล่านี้ออกมา ก็คืออาไคนุด้วย แต่ล่าสุดอาไคนุเสร็จไปแล้วนะครับ 90%นะครับผม โอเค ซึ่งดราก้อนไคโดอาจจะเป็นแบบนั้น ก็คือเสร็จไปแล้ว 10-20%แต่ว่าอาจจะแบบเร่งปั่นดราก้อนไคโดให้ถึงแบบ 90%แบบตามพวกนี้ทันนะครับผมอาจจะเป็นไปได้ หรือเปล่า แต่ว่า มีคนคนนี้มาตัดหน้าครับผม เลลี่หนุ่ม ถ้าเลลี่หนุ่มมาเนี่ย ก็น่าจะมาเป็น EX กันแหละนะครับผม โอเคก็ สรุปนะครับประเด็น 3 ตัวของพวกเรานะครับผมก็คือ 3 ตัวที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ว่าจะมาเป็น EX นะครับผมมีดราก้อนไคโดมีอาไคนุ2ปีและ เลลี่หนุ่ม 3 ตัวนี้ครับ หนึ่งใน 3 ตัวนี้แหละมันต้องมาเป็น EX 2.5 แต่ว่า ถ้าตัวใดตัวหนึ่งใน 3 ตัวเนี้ยไม่มาหรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาปล่อยเป็นเลลี่หนุ่มออกมาเนี่ยอาไคนุกับดราก้อนไคโดและก็ตัวละครเหล่านี้ เอาจริงๆนะเดี๋ยวผมจะพูดให้หมดเลยนะตัวละครที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย3 spoil 3หน้าเนี่ยที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันมีโอกาสเข้ามาในอยู่ในเกมไหมพี่ มีแน่นอน 100% มันมีโอกาสแน่นอน 100% แต่ ที่ผมพูดเนี่ย ผมพูดถึงไม่ได้จะเข้ามาในอนาคตใกล้ๆเนี่ยครับผมแต่ในอนาคตที่ไกลโพ้นของเกมนี้มันมาแน่นอนครับ 100% ครับผมเพราะเกมนี้ยังไม่ได้ปิดในเร็วๆนี้นะครับผมเกมนี้ยังมีต่ออีกนานนะครับผมกว่าจะปิดนะผมว่าอยู่ถึง7ปี8ปีแน่เลยเกมเนี่ยเพราะเกมมันก็ผู้เล่นเพิ่งจะเริ่มเข้ามาแห่เข้ามากันเยอะๆนะครับผมโอเค ก็ซึ่ง ตัวละครเหล่านี้มีโอกาสเข้ามา 100% ครับผมเขาจะมาแน่ๆในอนาคตแต่ ในช่วงนี้เขายังไม่มาครับผมก็สำหรับใครที่มีอะไรสงสัยข้องใจเกี่ยวกับตัวละครเหล่านี้ก็ คอมเมนต์มาถามผมได้เดี๋ยวผมจะตอบทุกคำถามแน่นอนครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้อาจจะ คลิปนี้ครับผมอาจจะได้ประโยชน์ นะครับผม อาจจะได้ประโยชน์สำหรับใครบางคนนะครับผมโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับถ้ามี spoil หลุดออกจาก Discord เมื่อไหร่ ก็ เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอีกแต่ถ้าเกิด spoil มั่วมาจากนู่นนี่นั่น ไม่ต้องมาคอมเมนต์บอกผมครับแบบเฮ้ยพี่มี spoil มาว่าวิตต้าจะมาวิตต้าวิตเตอร์วิตต้าโจสอะไรจะมา ถามมาจากไหนมาจาก Facebook ก็ไม่ต้องไปเชื่อครับผม นอกจากแอดเกมเพื่อนใน Facebook แล้วพี่ก้องแล้วแอดเอกแอดเกมแล้วอย่าไปเชื่อผมไปเชื่อใน Discord ดีกว่านะครับแล้วก็เชื่อช่องผมได้ ช่องผมเอามาจาก Discord เหมือนกันโอเคครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ